กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวต่าย Channel เนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้เราก็สิเดินทางไปหาอันบ่าวร้อยคำ Channel เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่าเพิ่นได้เดินทางมาแต่ประเทศไทยเนาะ เพิ่นมาไปทำงานนั่นแหละเนาะเพิ่นเดินทางกลับมาจากทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะเราก็ อ่าสิไปอัน ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นเนาะแล้วก็ไปสอบถามเพิ่นนั่นแหละ เรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเป็นจั่งใดเนาะเนื่องจากว่าเพิ่นก็ได้เดินทางมา อ่าเยี่ยมยามเนาะเยี่ยมยามบ้านเนาะเยี่ยมยามพ่อแม่เพิ่นนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เรากลับมาฮอด อ่าหน้าบ่าวลอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเพิ่นเลยเนาะเดี๋ยวสิอ่างไปหาเพิ่นกันเนาะ ตอนนี้ก็จักเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ สบายดีบ่าวลอย
โอ้สบายดี
เออ เฮ็ดหยังอยู่เนาะ
มานี่แล้วมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่
โอ้ ได้ข่าวว่ามาแต่พังไทยบ่
แม่
อืม เพิ่นก็มาแต่พุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มาแต่ ทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เพิ่นเนาะ เดี๋ยวเราสิไปสอบถามเพิ่นว่าเป็นจังไดตอนเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยอะเนาะ
สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดี
โอ้สบายดีโอ้อันนี้ก็
กินน้ำกินน้ำ
อ่า
มันก็กินข้าวแล้ว
เจ้าของช่องเนาะพี่น้องเจ้าของช่องร้อยคำ Channel เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เขากลับมา <coughs> มาสอบถามเพิ่นเนาะเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยนั่นแหละเนาะอยู่ประเทศไทยเนาะ อันนี้เพิ่นก็มามาได้จักมื้อเลยบ่
โอ้ มานี่ก็ อาทิตย์หนึ่งได้มาได้
เออเพิ่นก็มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
แม่น ได้เต็มอาทิตย์แล้วเนี่ย
อืมอาทิตย์ละบ่เฮ็ดงานหยังอยู่พุ่นเนาะ
เหตุงาน กรีดยางเนาะ
เออกรีดยางเนาะพี่น้องเนาะ
กรีดยางแม่น
รายได้ก็ดีอยู่บ่
โอ้ยรายได้ครับอยากบ้านได้เศรษฐกิจแต่ว่าห้างก็ขยับขยับขึ้นมาโลละห้าสิบบาท
อ่า อืม โลหนึ่งห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเป็นอ่า
แม่น
หาเงินอยู่พุ่นกับอ่าบ้านเฮานี่อ่าเป็นจังไดมันแตกต่างกันบ่หรือว่าอยู่พุ่นรายได้ดีกว่าบ้านเฮาบ่หรือจั่งใด
โอ้แตกต่างกันหลายมากอยู่พี่คิดเบิ่งแต่ว่าแบ่งพันจบออกไรก็กว
แตกต่างเนาะ โอ
เบิด้ ได้ของหน่อยเดียวมันลองต้องแกงอยู่พุ่นก็มันแพงอยู่แต่ว่ามันก็สิได้หลายกว่า
เออ
อ่าประเทศเฮาเนาะ
เนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะการใช้จ่ายก็แตกต่างกันเนาะ
แตกต่างกันเด้
ระหว่างบ้านเฮากับอยู่ฝั่งไทยเนาะ
มาพี่ แม่น
แต่เศรษฐกิจมันก็สิดีกว่าบ้านเฮาแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
เออก็เรื่องดีนะก็เออดีอยู่
อืม
แม่น
ก็หลายๆคนก็ก็ก็ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นก็หลายเนาะ
อืม
อืม
หลายคนก็ก็ว่าดี
แล้วแล้วมื้อใดสิได้กลับบัดนี้เนาะ
เอ่อฟังเบิ่งว่าอีกสองสามมื้อนี่แหละ ไปพุ่นมาแล้วก็
เออ ประมาณสองสามมื้อเพิ่นมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
มาพี่เนาะ แม่น
อันนี้เพิ่นก็มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่อันนี้คือไหนาเฮือนซานอันนี้เป็นทุ่งทุ่งนาเนาะ
แม่นถึงมา
นาของพ่อของแม่เนาะ
แม่น
ตอนนี้แม่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดกินบ่หั่นน่ะ นะครับไปสอบถามท่าแม่เพิ่นเนาะ
กิน
เพิ่นเฮ็ดกินบ่ สบายดี เฮ็ดหยังเนาะนี่นะ เฮ็ดหยังเฮ็ดกินบ่โอมาเขาโอ้นี่เนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตการเป็นอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นแม่วาวร้อยเนาะ แม่บ่าวร้อยแม่เพิ่นเองแหละเนาะ เฮาก็บ่ได้พ้อกันดนเลยเนาะเพิ่นตั้งแต่เพิ่นไปพูนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละเนาะพี่น้อง เพิ่นหาก็มาก็ได้ข่าวเพิ่นมาก็มาหาเยี่ยมมายามเพิ่นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ อ่าเฮ็ด YouTube มาเนาะอ่า บัดนี้เฮาอยากสอบถามเนาะว่า ก็เห็นในโซเชียลเนาะที่ว่าประสบการณ์อันเฮ็ด YouTube มาจักปีแล้วนี่
โอ้เฮ็ดนี่มันก็หลายปีแล้วว่าแต่ว่าบ่ได้จริงจังนำ YouTube หั้นนะ
อ
แบบเฮาเลยเฮ็ดืลิ้นเฮ็ดหัวเฮ็ดแบบลงไปมันม่วนไปสื่อสินะ
ม อ่าอ่าอ่า
บัดนี้บัด อ่ามันหลายผ่าหลายปีเลยเห็นหมู่ประสบผลสำเร็จนะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจเฮ็ด YouTube โดยตรงซะแต่ว่าการตัดต่อการหยังนี่ก็พื้นฐานเฮาก็มีอยู่แล้วเนาะเฮาก็เฮ็ดไปได้มากสินะมันก็หลายปีแล้วหกเจ็ดปีแล้วมั้ง
เออ แม่นเออโดยโดยโดย อืม
เอ่อไปตัดหั่นตัดนี่แล้วก็ ก็ได้เฮ็ดน้ำเสียวแหน่เสียวนัดเนาะที่เพิ่น
อืม
อ่าเฮ็ดดนตรีทางบ้านนาวางเฮาลูกหลานอ่า อาจารย์ไอ้น้อยนิพนธ์
อืม
ก็ได้ไปผูกฝังเป็นเสี่ยวกันผูกแขนเอากันเนาะเป็นเสี่ยวกันแล้วก็ มันก็ได้ส่วนเฮ็ด YouTube แล้วก็ประเภทไอ้
อืม
อ่าเสียงพิณเสียงแคนกับเพิ่นนั่นแหละเป็นคนเฮ็ดให้เนาะจากช่องข่อยเนาะบ่าวร้อยคำ
อืม
Channel เนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อ
อ่าก็ ก็ฝากติดตามหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็เฮ็ดคล้ายๆว่าเพิ่นก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงเติบเลยนะพี่น้องเนาะในด้านการอ่าเฮ็ด YouTube แล้วก็ในด้านการแต่งเพลงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ก็บ่ฮู้เป็นย้อนหยังเนาะที่ว่าช่องเพิ่นก็ยังบ่ทันผ่านหรือหยังก็ย้อนเหตุผลกับเพิ่นที่เพิ่นเว้ามาแหละเนาะ อืมแล้ววันนี้ก็ยังสิเฮ็ดต่อไปอยู่บ่
กะก็ยังสิเฮ็ดอยู่กำลังลุยลุยเลยช่วงนี้กำลังลุยหนักเลยแบบ
เอ่ อโดยโดยโดย
อ่ามีหยังก็ถ่ายลงหั้นนะ
โดย
อ่าเปิดโลกกว้างไปอ่าได้ดีทางไหนก็เอาทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แม่นแหละ ก็ก็สำหรับบ่าวตายก็ก็ยังบ่ทันฮอดไสดอกเนาะพี่น้องสำหรับช่องบ่าวตายก็ ก็กำลังเริ่มเฮ็ดคือกันนั่นแหละแต่ว่าก็ยังก็ ถ่ายถ่ายไปนั่นแหละเนาะ
อ่า
อ่ากับประสบการณ์ก็คล้ายๆกันกับบ่าวร้อยนั่นแหละแต่ว่าบ่าวร้อยก็สิ ประสบการณ์ก็สิหลายกว่าบ่าวตายเนาะเพราะบ่าวตายก็มาเรียนรู้นำเพิ่นแน่เนาะก็
แม่น
สอบถามประสบการณ์นำเพิ่นแน่เนาะในเรื่องของการเฮ็ด YouTube เนาะ อ่าและบัดนี้ อันอยู่ไทยนี่เป็นจั่งใดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็หนักอยู่บ่
โอ้ หนักเติบได้เฮากรีดยางนี่ก็
อืม
เฮาจะตื่นแต่บ้านเฮาเอิ้นสิบเอ็ดโมงเนาะอยู่พุ่นเขาเอิ้นจักโมงไงสี่ทุ่มบ่
สี่ทุ่มเออกลางกลางคืนเนาะกรีดยางเขาต้องกรีดกลางคืนเนาะ
เออตื่นแต่ แม่น กรีดกลางคืนได้มันจังออกแบบอากาศมันเย็นเด้
อื
มากรีดกลางเว้นมันก็บ่อยากค่อยออกปานใดพวกน้ำยางเนาะแต่อากาศเย็นมันก็จะได้ได้กว่ากลางเว้นเนาะ
ม อ่าอ่า อืม อ่า
ประมาณนั้นแล้วก็เฮ็ดตั้งแต่อ่าสิบเอ็ดโมงเนาะสี่ทุ่มแล้วก็พู้นแหละไปจนฮอดอ่าเจ็ดโมงเช้าเนาะ
อืม
หกโมงเจ็ดโมงเช้าเฮาก็เริ่มหยุดแล้วบัดนี้
อืม
เฮาก็เก็บน้ำยางเลยเนาะบัดนี้เฮาก็เก็บน้ำยางแล้วเฮาก็นำเอาน้ำยางน่ะใส่ถังแล้วก็ไปเฮ็ดเป็นแผ่นออกมาเนาะขายเป็นแผ่นแล้วก็เอามาตากมันเหลืองแล้วก็ก็ไปขายเนาะ
อืม มันก็ มันก็มันก็หลายหลายขั้นตอนอยู่เนาะ
ขายเป็นโลเนาะ แม่นแม่น
จะได้เป็นยางออกมากันเนาะอาชีพของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่ไปเอ่อออกแรงงานอยู่ฝั่งไทยเนาะคือบ่าวตายเองก็เคยมีประสบการณ์กันเนาะพี่น้องเนาะในด้านการไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยอะเนาะ
แม่นนะ
แต่ว่าก็ก็เฮ็ดหลายอย่างแหละเนาะบ่าวตายก็เฮ็ดหลายอย่างแต่ว่าก่อนสิมาอยู่บ้านนี่ก็หลายปีแล้วล่ะก็บ่ได้ไปเนาะมาอยู่บ้านแล้วก็เริ่มเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็มีเวียกมีงานแล้วก็เอาเนาะพี่น้องหลังจากที่เราได้สอบถามประสบการณ์ของบ่าวลอยเนาะที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยมาเนาะเพิ่นก็ได้เล่าประสบการณ์ที่ว่าเพิ่นเคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นแหละเนาะมาสู่พี่สู่น้องฟังเนาะอ่าหลายๆคนก็สิมีประสบการณ์แล้วก็เฮ็ดงานแบบงานบ้านงานสวนก็สิคือกันนั่นแหละเนาะประสบการณ์ที่ว่าเคยเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็คือว่าเนาะเผื่อเราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็กว่าเราก็สิได้เงินแต่ละบาทหยังมาก็ก็บ่แม่นสิเรื่องง่ายเนาะพี่น้องเนาะอืมก็ก็เอาเหือหยาดเหงื่อแรงกายแลกเอาเนาะก็ซึ่งว่าเพิ่นก็ไปก็ประมาณปีกว่าๆเลยเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นไปอยู่ประเทศไทยเนาะแล้วก็เพิ่นก็ได้มาบ้านเนาะสำหรับมื้อนี้ก็โอกาสดีเนาะเพิ่นมาบ้านก็เลยมาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะแล้วก็เพิ่นมาเพิ่นก็ยังสิได้กลับอยู่เด้อพี่น้องยังสิได้กลับไปอยู่เนาะอ่าสำหรับบ่าวลอยเนาะบ่าวลอยคำ Channel เนาะพี่น้องเนาะอ่าจังได๋ก็อ่าฝากขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับช่องบ่าวตาย Channel เนาะอ่ามื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็เบิดส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี